I was really surprised that I cried.
Like we know that there are many problems occur everywhere, such as violence, crime, and discrimination.
Okay, goodbye. Wait, not finished. Fourth time. Okay, Clinton. Okay, Clinton. Trump.
The beginning of the day, I was really nervous, and um, when I um, came to this school, um, sometimes I didn't catch up what the uh, teachers say, and, and actually I was really sleepy, and when while I do mindfulness, I was like this.
อย่าง Public Speaking ก็ได้เรียนกับคุณครูเทเรซากับ มิสเตอร์ Patrick ก็เป็นเรื่องของ eye contact, uh, gestures, body language, and how to avoid filler words.
This is my real experience here, you know, not reading from reviews and stuff. So yeah, I get to know how the system here works, how it is different, pros and cons between like Thai schools and international schools.
What's wrong with the world, mama? People living like ain't got no mamas. I think the whole world add to the drama. All attract to things that I bring you trauma.
ครูภูมิใจนะคะที่ที่เราทำออกมาได้ได้ดีมาถึงขั้นนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับเพชรเม็ดงามที่ที่อยู่ในมือเราในเวลานี้แล้ว ครูก็ขอให้พิรยามีความตั้งใจและก็ขอให้ปรับตัวเข้ากับทุกคนได้อย่างที่เราพยายามทำทุกอย่างให้ดีด้วยด้วยตัวเองค่ะ
ก็แบบว่าก็รู้สึกดีก็แบบรู้สึกเหมือนมีแม่อยู่ใกล้ๆแล้วก็กิจกรรมนี้มันก็กิจกรรมนี้มันก็ดีมากอย่างที่แม่บอกแหละว่ามันหาได้ยากแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ก็ช่วยเราได้เยอะเนาะเพราะภาษาอังกฤษก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆได้เรียนรู้ว่าโรงเรียนนานาชาติเขาเรียนกันยังไง
เวลาหนูอยู่กับครูก็มีความสุขค่ะ แล้วก็เอ่อได้ทั้งซ้อม ได้ทั้งเล่น กินขนม สนุกสนานค่ะ มีความสุขมาก แล้วก็รู้สึกดีที่เรามาไกลขนาดนี้สำหรับเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งค่ะ
สำหรับครูนะครับรู้สึกดีใจมาก จะบอกว่านี่เป็นเด็กคนแรกที่ได้ที่ได้รู้จักคลุกคลีและได้ train มา คือต้องขอบใจปาล์มด้วยส่วนหนึ่งที่ทำให้ครูได้มาเจอประสบการณ์ดีๆเหมือนกับว่าเราได้มาเจออะไรดีๆเหมือนกันเนาะอยากให้ปาล์มทำให้เต็มที่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำคือ อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ เรารู้ว่าเรามาพัฒนาเราไม่ได้มาแข่งขัน เป็นตัวเองให้มากที่สุดแค่นั้น ทุกคนรอดูแล้วก็ภูมิใจในตัวปาล์มครับ
I think they're magnificent kids. I think they're really into the program. I mean, they came to my basketball, to my P E class. They participated like, like my normal students, and actually really, really show a lot of intensity. I really love them. I think they're great.
ครูอยากจะบอกว่าครูภูมิใจมากที่เรามากันถึงทุกวันนี้ เพราะว่าจากจังหวัดเริ่มต้นจากการแข่งในจังหวัดมาสู่ระดับเขต แล้วเราก็ผ่านในระดับเขตมาสู่ในระดับประเทศ ซึ่งมีนักเรียน สิบเก้า คน ซึ่งใน สิบเก้า คนนั้นนะบิมก็รู้ว่าเขาเป็นหัวกะทิของแต่ละภาค แต่เราก็ผ่านมาจนวันนี้ เราไม่เคยคิดว่าเราจะมีวันนี้ บอกได้อย่างเดียวว่าครูภูมิใจมากที่หนูทำให้โรงเรียนของเรามีชื่อเสียง แล้วเราก็มาไกลเกินกว่าที่เราฝันไว้ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกหนูว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรามาไกลเกินกว่าที่เราจะปฏิเสธโอกาสดีๆแบบนี้ ดังนั้นครูอยากให้หนูทำทุกๆอย่าง ทุกๆกิจกรรมให้ดีที่สุด ไม่ต้องห่วงว่าผลลัพธ์จะเกิดมาเป็นยังไง เพราะว่าสิ่งที่เราได้กลับไปคือประสบการณ์ดีๆที่ A S B Challenge
หนูรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้โอกาสที่ดีๆกับเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นเด็กที่ธรรมดามากที่แต่ที่ชอบภาษาอังกฤษมากครูให้โอกาสหนูทุกๆอย่างครูแบบหนูรักครูมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
See you at the competition day.